สวัสดีครับจากช่องลุงชูเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็วันนี้ก็จะเล่าเรื่องที่ได้ประสบมากับตัวเอง เอ่อซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์หรือเป็นสาระ และอาจจะเป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องอาหารการกินที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพต่อร่างกาย ก็ จึงทำคลิปนี้ขึ้นมาก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมและก็ผู้ฟังไม่มากก็น้อยตามไปดูกันเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพามารู้จักต่อมไทรอยด์และไทรอยด์เป็นพิษกันครับ ต่อมไทรอยด์เป็นต่อมไร้ท่อ ที่อยู่บริเวณด้านหน้าลำคอมีลักษณะเป็นคล้ายปีกผีเสื้อทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนไทรอกซินหรือ ที สี่ และไตรไอโอโดไทโรนินหรือ ที สาม ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการควบคุมระบบ เผาผลาญของร่างกายรวมถึงการเจริญเติบโตและพัฒนาการ การทำงานของอวัยวะหลายส่วน เช่นหัวใจสมองกล้ามเนื้อระบบย่อยอาหาร นอกจากนี้ฮอร์โมนไทรอยด์ยังช่วยรักษาสมดุล ของอุณหภูมิร่างกายควบคุมการใช้พลังงานของร่างกายและยังส่งผลต่อการทำงานของหัวใจและระบบประสาทด้วย ไทรอยด์เป็นพิษคืออะไร ภาวะไทรอยด์เป็นพิษเกิดขึ้นเมื่อร่างกายมีระดับ ฮอร์โมน ที สาม และ ที สี่ ในเลือดซึ่งเป็นฮอร์โมนไทรอยด์สูงผิดปกติทำให้อัตราการเผาผลาญพลังงานสูงขึ้นเกิดอาการต่างๆเช่นหัวใจเต้นเร็วผิดปกติน้ำหนักตัวลดและภาวะแทรกซ้อนอื่นๆภาวะไทรอยด์เป็นพิษพบได้น้อยจะเป็นได้จะพบได้ในผู้หญิงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ และผู้ชายก็ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ น้อยมากครับ แล้วก็อาการไทรอยด์เป็นพิษ เป็นอาการที่ต่อมไทรอยด์ผลิตฮอร์โมนไทรอยด์มากเกินปกติทำให้ระดับฮอร์โมนไทรอยด์ในเลือดสูงขึ้น ฮอร์โมนไทรอยด์ทำหน้าที่รักษาสมดุลการทำงานในร่างกายและเกี่ยวกับการเผาผลาญพลังงานหากระดับฮอร์โมนไทรอยด์สูงร่างกายจะทำงานหนัก เผาผลาญพลังงานตลอดเวลามีอาการมือสั่นใจสั่นหัวใจเต้นและมีน้ำหนักลดแม้จะกินอาหารเยอะก็ตาม อาการไทรอยด์ที่เป็นจริงตามที่ได้ประสบมานะครับ ก็คือเอ่อรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะผอม ผอมตั้งแต่เด็กๆเลยกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนน้ำหนักไม่เพิ่มเพื่อนก็แซวว่าคงมีตัวพยาธิเยอะ ตอนเป็นวัยรุ่นพยายามกินอาหารที่ทำให้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเพื่อความสมดุลของร่างกาย แต่น้ำหนักก็อยู่ประมาณ สี่สิบเก้า กิโลมาตลอด แล้วก็อาการของไทรอยด์ก็มาเริ่มออกอาการเมื่อตอนประมาณอายุ ห้าสิบ ปีก็คือผอมผิดปกติมากๆหลายคนก็ทัก และ อาการก็แข้งขาสั่นเห็นชัดเจนเลย เขาก็ทักกันว่าทำไมขาสั่นเราก็บอกว่าเป็นอย่างนี้มานานแล้ว และแถมยังมีอาการสะอึก แล้วก็หาวิธีที่แก้สะอึกอย่างไรก็ไม่หายนอนก็นอนไม่ได้ แล้วก็มีวันหนึ่งทานอาหาร กินข้าวนี่แหละแล้วก็อ้วกแล้วมีอาการท้องเสียเพิ่มมาอีกหนึ่งอาการก็เลยไปโรงพยาบาลแล้วครับแอดมิด โรงพยาบาลแรกหมอก็รักษาตามอาการนะครับท้องเสีย ปกติแต่เราก็สงสัยในตัวเองตลอดจึงถามหมอว่าผมเป็นอะไร แล้วก็เล่าอาการทั้งหมดให้หมอฟังหมอบอกว่าขอเช็คเลือดก่อนนะ แล้วค่อยวินิจฉัยว่ามีมีว่าเป็นอะไรมีข้อสงสัยอยู่สองอย่างก็คืออาจจะเป็นโรคเอดส์สองไทรอยด์แต่เรามั่นใจว่าโรคเอดส์เนี่ยไม่เป็นแน่นอน ก็สรุปสุดท้าย ไทรอยด์เป็นพิษ แล้วก็ต้องให้ยาติดต่อกันที่โรงพยาบาลแรกเนี่ย สองปี ก็สองปีก็จะ มารับยาก็จะมีเจาะเลือดแหละเจาะเลือดเจาะเลือดเสร็จแล้วก็รับยาเจาะเลือดรับยา ติดต่อกันสองปี ก็ผลเลือดก็ลดลงก็ดีขึ้นนั่นแหละดีขึ้น แต่ว่าต้องเสียเงิน ต้องเสียเงินทุกๆสามเดือนสามเดือนก็มาพันกว่า สองพัน พันกว่า สองพัน ก็เลยย้าย โรงพยาบาลมาที่โรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคมก็เขาก็รักษาเหมือนเดิมก็ก็คือเจาะเลือดสามเดือนเจาะเลือดแล้วก็ให้ยามาตลอดหนึ่งปี แล้วก็ทานยา มาจนอาการดีขึ้นเจาะเลือดผลเลือดดีขึ้นก็เลยหยุดทานยาจริงๆแล้วมันถ้าเกิดไม่หายจริงๆเนี่ยเขาก็จะมี รักษาอีก อย่างหนึ่งที่ซึ่งเขาได้แจ้งมาตลอดคือกลืนแร่ กลืนแร่คืออะไรเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าเราเราก็ผลเลือดดีขึ้น ก็ถือว่าหายแล้วหยุดทานยา แล้วก็ทุกวันนี้ก็เป็นปกติก็คือกินเยอะ ก็น้ำหนักขึ้นกินน้อย น้ำหนักก็ลง ครับก็ก็เลยทำคลิปนี้ตั้งใจทำเพื่อเผยแพร่ประสบการณ์จริงของไทรอยด์เป็นพิษเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ของท่านผู้ชมผู้ฟัง ขอบคุณมากครับ